สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผมเนาะมื้อนี้บ่าวคำมีกลับมาเลี้ยงวัวครับผมเนาะมื้อนี้บ่มีคนเลี้ยงวัวนะครับผมเนาะ ได้รับหน้าที่มาเลี้ยงวัวนะครับผม นะครับ วันหยุดพอดีครับพี่น้องนะครับก็เลยพากันมาเลี้ยงวัว ประมาณสิบ่ายโมงนะครับฝนจังได๋เขามาตกยามนี้พี่น้องเอ้อก็มาเงึดแฮงแท้บัดนี้ ฝนนี่หยังคือมาตกยามนี้ครับ เด้อบ่ต้องเข้าฮ่มดอก บ่หนาวดอกเนาะ <laughs> สามสาวออก ที่ล่าสุดครับ เริ่มโตแล้ว นะครับน้ำอบน้ำหอมน้ำฟ้านะครับ เริ่มโตแล้วว่าซั่นเถาะนะครับ ที่ออกล่าสุดนะ เหลือแต่พูน นางสาวแองกัดอยู่ผู้เดียวนะครับพูนอยู่ผู้เดียวอยู่กลางโคก นะครับ เสื้อขาดเมื่อพี่น้อง มึนดื้อ แล่นคักหลาย นะครับเออนั่นผู้นั้นยังทันได้คลอดนะครับแต่รอเบิ่งทีหนึงนะครับ ว่าจะคลอดตอนใดนะครับ กัดเอ้ย กัด <laughs> กินเปี้ยงตากฝนอยู่นะ <laughs> นอนหัวซาไป น้ำหอม สองต้นข้างหลังนะครับ วันนี้ได้มาเลี้ยงทั้งงัวทั้งควายได้ครับมื้อนี้ได้มาเลี้ยงทั้งงัวทั้งควายนะครับ ควายมัดไปพูนแล้ว <laughs> สกปรกใหญ่นอนแต่ตมจ้ะ นะครับ สกปรกใหญ่เฮ้ย มาเลย มาเลย เร็ว มาแม่ มาแม่ เข้าฮ่มลูกมา เข้าฮ่มมา มาเร็ว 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 เล่นแต่ตม อุ้ย คอยนอนน้ำไป เพื่อไปเล่นตม คือเล่นตมลูก มีเขาละ มีเขาละ มาแม่ มาแม่ มาเข้าคอกก่อนเร็ว เข้าฮ่มก่อน ค่อยกินต่อเร็ว โอ้ นี่แฮงคัก พูดอ่ะ เฮ้ย เข้าฮ่มเลย เข้าฮ่มเลย ไปหลักเจ้าของเลย หลักเจ้าของอยู่ไส อย่ากวนกัน มา มา มาลูกมา งัวกับควายเลี้ยงใส่กันเลยครับ ป่านนี้เป็นจั่งใด ถ้าเบิ่ง <laughs> สิชนกันบ่ กินหญ้าเด้อ กินเด้อ กินเด้อ นกซุมนี้มาเลี้ยงงัวเลยครับ นกมาเลี้ยงงัว กินหญ้าแม่ พากันย่างเฮ็ดหยัง เอ๊ะ ตำกันครับ ชนกัน ไป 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 กลับ กลับ เข้าคอกลูก คอก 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 ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว ไป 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 เร็ว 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 ไป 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 เข้าคอก เร็ว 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 ไป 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 เร็ว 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 กัด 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 เร็ว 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 ค่ำแล้ว ฝั่งทางนี้เป็นไฮ่นา ข้าวเพิ่นเด้ครับ ข้าว แต่ว่าน้ำท่วม ไม่ได้เป็นทรงนี้นะครับ ปกติก็ห่วย พอปล่อยถิ่มพุ้นล่ะ แต่เพิ่นว่าเพิ่นสิเกี่ยวเอาอยู่นะครับเนาะ นาข้าวพันธุ์เพิ่น พันกันมุ่นอุ้ยปุ้ยเลย ฮอยงัว ฮอยงัวพา ฮอยงัวลงแล้วมันพาเข้าพุ้น บ่ได้ดอกครับ บ่ได้กินดอกข้าว ตายหมดแล้ว เร็ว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  ควายอยู่ไสล่ะครับพี่น้องบ้านนี้ แต่งัวลืมควาย ควายมันบ่ยากเด้ครับ ส่วนใดส่วนหนึ่งมันก็ไปนอนน้ำโลด ไปเด้อ ไปเด้อ โอ้ ผุ้นนอนน้ำแล้ว ขึ้นมาแล้ว เห็นอยู่ไกลๆ พุ้นครับ ไปเลยกลับคอกเร็วเร็วเร็ว คอก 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 ไปแม่ เพชรพลอย ไปเร็วเร็วเร็ว เข้าคอกลูก อีสานชีวิตเกษตรกรครับ อยู่กับไฮ่กับนา ใช้ชีวิตแบบเรียบๆ ง่ายๆ นะครับ อยู่กับวัวกับควาย เช้ามาก็ปล่อยกินหญ้า แลงมาก็เอาเข้าคอกครับ วิถีชีวิตแบบอีสานบ้านเฮาครับ งัวนี่เข้าคอกเรียบร้อยแล้วครับ ดังไฟให้แล้วพุ่น ควันต้วนต้วน <laughs> บรรยากาศคาวแลงครับผมเนาะ 5 โมงแลงนะครับ 17 นาฬิกานะครับผมเนาะ 17 นาฬิกาคาวแลง บรรยากาศกลางธรรมชาติครับผมเนาะ ก่อไฟให้วัวเรียบร้อยแล้วนะครับ พอแต่ควายนะครับ กำลังจะพาเขาเข้าคอก กลมอังปังกันล่ะครับ <laughs> ควายน้อย เอาเลย เร็ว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  อิ่มหญ้าจนท้องไข่อ่องลอง ครับผม ขอบพระคุณพี่คุณน้องสู่คู่สู่คนนะครับเด้อ ผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ โอ้ หน้าดำหมดเลย มือตากแดดแท้นะครับผม ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาซอยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด้อ มื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ อยากบ่ฮู้ว่าจะไปถ่ายอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ <laughs> นะครับ เฮ้ย ควายวัวก็เข้าคอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ กำลังก่อไฟให้วัว ก่อไฟติดแล้วล่ะครับ นะครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเนาะ คลิปต่อเงิน YouTube เป็นตาได้ยากอยู่ดอกครับพี่น้อง <laughs> พอครับผมเนาะ เริ่มทำใหม่พุ้นละ ปีใหม่แล้วพุ้นละครับ ค่อยจะเฮ็ดคลิปอีกเทื่อนึงนะครับผม ช่วงนี้พักผ่อนซะก่อนครับผมเนาะ มันบ่คือแม่พี่น้องนะครับ บ่ได้หวังอีหยังนะครับผมว่าบ่หวังอีหยังแล้วซุมื้อนี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม ไว้พบพ้อกันใหม่นะครับผม สำบายดีมีแฮงสู่คู่สู่คนกันแล้วกัน สำหรับมื้อนี้บ่าวคำมีขอตัวลาไปก่อน ไว้พบพ้อกันคลิปถัดไปเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย